การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ผมนายทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับปลายเดือนมีนาคม 2564 สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ครับ ขอให้ชาวราศีกุมภ์ตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนา เราจะสับไพ่ไปพร้อมๆกัน จากนั้นเราจะหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบ 12 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตามจักรราศีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบเรียบร้อย ต้องบอกก่อนครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีกุมภ์ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษนะครับ สำหรับชาวราศีกุมภ์เป็นคนธาตุลม ด้วยความที่ว่าเป็น ลมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นลมแล้วแบบสลบไปนะ <laughs> เป็นธาตุลมแล้วกับอารมณ์แบบ แปรปรวนนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นคนเก่งนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีครับ ความเป็นลมเนี่ยจะสามารถแทรกซึมไปได้ทุกที่ แล้วก็หมายความว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะ เรียนรู้กับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกสถานการณ์นะครับ ชาวราศีกุมเนี่ย มีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เดอะสตาร์ครับ ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีกุมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็มักจะมีความโดดเด่นในสิ่งที่ทำนะครับ แล้วก็ถูกจับจ้องถูกผู้คนจับตามองดู บางคนทำงานน้อย แต่ได้เงินเยอะนะครับ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็แบบทำอะไรมากก็จะได้ดี และหลายคนก็จะมีความหมั่นไส้ชาวราศีกุม อันนี้คือมันก็ห้ามไม่ได้นะ ชาวราศีกุมก็ต้องทำได้เพียงทำใจนะครับ บางทีเราทำความดีมันก็ เราไม่ได้อยากจะ อวดอ้างอะไร แต่บางทีมันความดีมันก็ปรากฏออกมา แต่คนที่มีความคิดอกุศลกับชาวราศีกุมหรือว่าตัวเรามันก็ทำให้เขาคิดไปต่างๆนานา นี่ก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าเราคิดว่าเรายึดถือในการทำหน้าที่ของเราที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำความดี เป็นที่ตั้งจะช่วยทำให้เรานั้นสบายใจไม่ต้องไปคิดมากนะ ไม่ว่าใครจะวิจารณ์เรายังไงนะครับ สำหรับช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมรอคอยที่จะฟังข่าวอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของหน้าที่การงาน มีการประกาศ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผลงานทางวิชาการนะครับ หรือว่าเงินมรดกเงินปันผลเงินก้อนอะไรบางอย่าง ค่าตอบแทนอะไรบางอย่าง ช่วงนี้ก็จะประกาศผลออกมา แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่คุณอยากจะฟัง อยากจะได้รับคำตอบนะครับ อันนี้ก็เอาใจช่วยด้วย ขอให้สมหวังในทุกสิ่งอย่างนะครับ ในช่วงนี้การทำงานของคุณชาวราศีกุมเหมือนกับว่ามีความเครียดเรื่องของการเงินการทอง การทำงานแล้วมันกับว่าผลตอบแทนมันไม่เป็นไปในทิศทางที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบางคนกำลังรองานอยู่ รอการจ่ายเงินชดเชยเงินอะไรอยู่ช่วงนี้ก็ ถือว่าต้องอดทนนะครับ เอาใจช่วยนะ ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้คุณจะเป็นผู้ที่เกิดใหม่นะครับ มีการตกผลึกทางความคิด มีการอะไรได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรบางอย่างนะครับ มีการเจริญงอกงามเรื่องของการงาน อาจจะเป็นคนใหม่ไปเลยนะครับ เช่นเราทำงานอยู่ที่เดิมแล้วไปทำงานอยู่ที่ใหม่แล้วเป็นแบบ เป็นคนใหม่ที่มี ทั้งบุคลิกภาพ ทั้งความภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยมัน แทบจะจำไม่ได้เลย ถ้าเป็นคนที่เคยเห็นคุณก่อนหน้านั้นที่ทำงานเก่า แล้วมาเจอคุณในที่ทำงานใหม่ก็เป็นอีกพลิกโฉมไปเลย ลักษณะนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในการทำงานนะ หรือว่ามีการได้พบเจอลู่ทางในการทำงานอะไรบางอย่าง แล้วเกิดขึ้นมาเป็น คนที่มีชื่อเสียงหรือว่า ธุรกิจที่คุณทำหรือการค้าการขายของคุณที่คุณทำนั้นน่ะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้านะครับ งานในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหนักนะครับ แล้วก็คุณทำงานหนักเพื่อครอบครัว เพื่อความเป็นอยู่ปากท้องของคนในครอบครัวให้ดีขึ้น ก็ขอเอาใจช่วย ให้กับชาวราศีกุมให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ อดทนไว้ก่อนนะครับ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีฐานะทางการเงินการทองที่ดีขึ้นนะครับ หลายคนที่จะสามารถตั้งตัวสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่าใครบางคนก็จะพบเจอลู่ทางเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ได้หมุนเงินจำนวนก้อนใหญ่นะครับได้มีเงินมากขึ้น มากมายจนถึงขั้นเป็นเศรษฐีเป็นผู้มีอันจะกินได้เลยนะครับสำหรับบางท่านนะส่วนใครที่ไม่ถึงขั้นนั้นก็เป็นลักษณะการดีขึ้นนะดีขึ้นเป็นลำดับไปนะครับดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนี้ขอให้อดทน ในการ เดินทางต่างๆนะการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ขอพูดถึงตรงการเดินทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะเชื่อมโยงกันกับการทำงานนะจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการไป เดินทางไปทำงานปกติทั่วๆไปในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับไปเช้าเย็นกลับในที่ทำงานไม่ได้ไกลมากไม่ได้ออกนอกจังหวัดเงี้ยอาจจะอยู่ต่างอำเภอนิดๆหน่อยๆนะครับหรือบางคนอาจจะ ไม่ได้เดินทางไปทำงานไกลขนาดนั้นอาจจะมีบ้านพักของบ้านพักเป็นสวัสดิการ ของที่ทำงานอะไรเงี้ยของหน่วยงานหรือว่าบางคนอยู่คอนโดใกล้ที่ทำงานนะคือเหมือนกับว่าไปทำงานไปพบเจอลูกค้าต่างๆก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอมีโชคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมามีข่าวดีอะไรบางอย่างเรื่องของการงานเรื่องของการเงินลู่ทาง ได้รับการประสานงานช่วยเหลือเกื้อกูลจากทุกสารทิศทุกฝ่ายนะครับหรือว่าการไปพบเจอลูกค้าคุณก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้า ทุก หนแห่งคุณไปคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับขอให้มีความมั่นใจนะแล้วก็ บางคนเนี่ย ค้าขายอะไรต่างๆนานาก็จะมียอดการออเดอร์มาจากทั่วทุกสารทิศต่างๆอันนี้คือเป็นไปได้คือเป็นแบบฉับพลันคือตอนแรกคุณมีความ เศร้าซึมอยู่ว่ามันจะขายได้ไหมมันจะได้ตามยอดตามเป้าไหมก็มีแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้ ยอดตรงนี้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะอยากจะขายอะไรบางอย่างแล้วไม่คิดว่าคนนี้จะซื้ออะไรประมาณนี้นะแล้วก็เขาก็ซื้อแบบปริมาณมากด้วยแบบฉับพลันนะครับก็แบบนานๆมาทีนะก็ให้จัดเต็มแล้วก็แบบใช้ความสามารถเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความพอดีนะครับบางทีเราไปขายอะไรบางอย่างถ้ามันมีการแบบรุกลูกค้าเกินไปบางทีเขาอาจจะตกใจได้คือต้องให้เป็นแบบธรรมชาติอันนี้คุณน่าจะมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่ให้ปรับให้เข้ากับ ลูกค้าแต่ละคนนะครับ ก็เอาใจช่วยนะสำหรับใครที่มีเกณฑ์จะต้องเดินไปรับตำแหน่งในต่างที่ต่างถิ่นเดินทางไกลต่างๆไปต่างประเทศนะครับคือไปแล้วคุณก็จะมีความดีขึ้นเป็นคนใหม่เป็น พลิกโฉมไปเลยทีเดียวนะครับลักษณะนี้นะส่วนใครไม่ได้ไปไกลต่างประเทศขนาดนั้นก็เป็นการทำงานในประเทศในต่างจังหวัดหรือรับหน้าที่ต่างที่ต่างถิ่นต่างภูมิภาคบ้างอะไรเงี้ย ไปรับเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นหัวหน้า ศูนย์ เป็น สาขาย่อยของบริษัทของคุณอะไรเงี้ยครับอยู่อีกอำเภอหนึ่งอยู่อีกต่างจังหวัดอยู่อีกภาคหนึ่งอะไรเงี้ยครับเป็นลักษณะของการไปแล้วก็จะเป็นตัวคุณก็จะมีการได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็นคนใหม่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถมากขึ้นมีลูกน้องเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับมีคนต้องดูแลมีคนต้องอยู่ในใต้องค์กรใต้การดูแลใต้การบังคับบัญชาของคุณนะครับ การ เงินการทองเป็นอย่างไรครับรายรับรายจ่ายรายรับของชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้อาจจะมีความแบบ กังวลใจมีความแบบ ไม่เป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะครับอันช่วงนี้อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะแล้วก็รายจ่ายก็มีมากพอสมควรนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะทำงานหนักก็จริงแต่มันก็มีรายจ่ายอยู่มากในช่วงนี้นะครับก็ให้ ประคับประคองไปให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับจะได้พบลู่ทางอะไรบางอย่างจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างด้วยนะครับก็ให้อดทนไว้ก่อนนะ ส่วน ใครที่อยากจะลงทุน อะไรบางอย่าง แน่นอนว่าช่วงเบื้องต้นเนี่ยจะต้องมีการฝ่าฟันอุปสรรคอยู่พอสมควรแต่ท้ายที่สุดแล้วจะสำเร็จ มีการเจริญก้าวหน้ามีการเติบโตขึ้นในส่วนของธุรกิจที่คุณทำนะครับใครที่ลงทุนไปแล้วก็ต้องได้แก้ไขปัญหาอยู่พอสมควรในช่วง ในระยะเวลานี้นะครับผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยง โชค จะถูกหวยโดยเบอร์ไหมเนี่ยนะครับก็เป็นในลักษณะการทำงานดีกว่านะไม่มีความโดดเด่นเรื่องของการ ได้โชคลาภได้เงินได้ทองจากการเสี่ยงดวงแบบนั้นนะครับ สำหรับคนโสดก็ช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องการทำงานนะครับเรื่องของการ สร้างฐานะ ขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นการมีการแบบว่าบากบั่นมีการแบบว่า มีความเข้มงวดเรื่องของกฎระเบียบด้วยนะช่วงนี้นะครับใครที่โสดก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะทำคุณสมบัติอะไรบางอย่างให้มันก้าวหน้าในหน้าที่การงานความรักไม่ได้สนใจอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับก็โอเคว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะครับอยู่กินกันแบบเปิดเผยคู่ของคุณหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยช่วงนี้เขามี เรื่องราวเรื่องของงานมีความเครียดหอบเอามาที่บ้านด้วยนะครับหรือว่าบางทีเขาก็มีความเครียดสะสมจากการทำงานเขาอาจจะทำงาน มีความเครียดเรื่องของงานที่เขาทำได้รับมอบหมายมาจากหัวหน้าจาก บอสจากผู้บังคับบัญชาของเขาอะไรเงี้ยครับก็เป็นไปได้ก็หมั่นใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีอะไรแบ่งเบาได้ก็ช่วยกันแบ่งเบานะครับก็ให้กำลังใจเขาบางทีเขาอาจจะได้รับงานมอบหมายงานที่ไม่ถนัดอะไรเงี้ยครับหรือว่า ได้รับการ ปาดหน้าเค้กไปคืออยากจะได้งานอะไรที่เขา คาดหวังไว้แต่มีคนที่ทำงานคือแบบฉวย แบบตัดหน้าไปก่อนอะไรเงี้ยครับคือต้อง ให้กำลังใจว่าโอเคได้งานไหนก็ทำไปก่อนแล้วก็แสดงความสามารถอย่างเต็มที่แล้วก็จะมีความก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของการเงินการทองตามมาอย่างแน่นอนนะครับขอให้คุณอดทนนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงชัดเจนเลยว่าคุณจะได้มีการเงินการทองที่ดีขึ้นจนสามารถที่จะ มีข้าวของหรูราคาแพงได้นะครับแล้วก็ได้มีการพักผ่อนหย่อนใจนะครับไปพักผ่อนตากอากาศตาม ไปชมธรรมชาติอะไรเงี้ยตามภูเขาขึ้นเขา ไป สัมผัสกับ ธรรมชาติต้นไม้สีเขียวต่างๆได้เลยทีเดียวแล้วก็อยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะอันนี้เป็นภาพรวมนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มีความก้าวหน้าเรื่องของการเงินการทองที่ดีขึ้นรวมถึงได้รับการ support จาก ผู้หญิงที่มีฐานะที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณนะครับคือก้าวหน้าทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผู้ชายอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าโดดเด่นเหมือนดวงของผู้หญิงนะครับอันนี้คือดวงผู้หญิงของคุณผู้หญิงก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้ชายก็เหมือนกับว่าในบางท่านก็จะมี เจ้านายเป็นผู้หญิงด้วยส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าไม่มีเจ้านายผู้หญิงเป็นผู้หญิงก็ก้าวหน้าเหมือนกันแต่ไม่ได้ก้าวหน้าถึงขั้นขีดสุดเหมือนคุณผู้หญิงเขานะครับแต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะโดยถ้าคุณเป็นผู้ชายเองเนี่ย มันก็จะ มีพลังงานมาทั้งสองส่วนเนาะก็ มีความก้าวหน้าขึ้นบางคนก็จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ ที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวล ให้คุณก้าวข้าม สิ่งที่คุณแบบไม่ค่อยที่จะมีความสุขก่อนหน้านี้นะหรือว่ามีความผิดหวังมีความเศร้าโศกเสียใจมีความแบบเฟลอะไรไปให้คุณมา จดจ่อให้คุณมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีอยู่เช่นความรู้ความสามารถของคุณ พรสวรรค์ที่คุณได้มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเอามาปรับใช้ในการทำงานเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เช่นบางคนแบบมีรูปร่างหน้าตาดีก็สามารถที่จะเป็น นายแบบเป็นนางแบบได้อะไรเงี้ยครับรับรีวิวสินค้าต่างๆคือโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาบางทีเรามีคุณสมบัติอยู่ในตัวบางทีเราอาจจะมองข้ามไปโฟกัสเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องที่มันเศร้าทำให้เรา fail แล้วก็ เชื่อมโยงให้ส่วนอื่นนั้นมีการ ล้มไปกันหมดเลยนะครับอันนี้คือต้อง ปรับความคิดของเราอย่างที่บอกไปว่าคุณจะเป็นคนที่เกิดใหม่แค่เป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกเท่านั้นเองปรับนิดหน่อยแล้ว มันจะเกิดคุณจะเกิดเป็นคนใหม่หน้าที่การงานคุณก็จะดีขึ้นการเงินการทองดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านั้นบางคนอาจจะโดนโกงอะไรบางอย่างด้วยนะ มีการว่าโดนโกงหรือว่ารอเงินที่ว่า เงินเขาจะคืนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยเหมือนกันนะครับก็บาง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะ ได้คืนอยู่บ้างเนาะใครที่โดนโกงอะไรไปในช่วงนี้ นะแล้วก็หรือว่าถ้ายังไงก็แล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะได้ช้าได้เร็วได้ไม่ได้ก็ต้อง move on ไปข้างหน้านะครับแล้วก็นำสิ่งที่มีอยู่นั้นมา ปรับมาปัดฝุ่นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จได้มีความสุขนะมีฐานะทางการเงินการทองที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ปิดท้ายเรื่องของสุขภาพนิดนึงให้ระมัดระวังเรื่องของคอหลอดลมเส้นเสียงต่อมทอนซิลนะครับมีปรากฏชัดเจนนะ แล้วก็มีนิดนึงในส่วนของเท้าอุ้งเท้านะครับ ให้ระมัดระวังมีส่วนไหนที่ผิดปกติก็รีบไปพบคุณหมอนะครับอย่าปล่อย นิ่งนอนใจสำหรับการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีกุมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ หากคุณรับฟังรับชมแล้วชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนายทิวทัศน์และก็ทีมงานด้วยนะครับใครไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองใช้กันมากๆมีใช้กันแบบไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ แบ่งปันมาทางนี้ด้วยก็จะขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไปพบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าสวัสดีครับ